เจียมใจเนาะคนเครื่องไฟรับจ้าง เดินทางรับงานที่จางใกล้ไกล
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงของทีมงานวิชัยซาวด์หรือเต้ยปทุมต้องรอด ขออภัยมาณที่นี้ที่เสียงไปรบกวนส่วนประสาทของท่าน และท่านใดที่จะติดต่องานติดต่อได้ที่เบอร์ 0905199218 0658858004 ขออภัยมาณที่นี้จากวิชัยซาวด์
น้ามาป้าอ่อน น้องอุบลคนสวย ฝีมือแกงป่า ของน้าสำรวย ลูกสาวก็สวย แกงอร่อยถูกใจ จำลาเพราะงานเลิกลาแล้วนั้น จากกันแล้วอย่าลืมคนเครื่องไฟ มีงานแล้วคงได้พบกันใหม่ ฝากใจของคนเครื่องไฟไว้ด้วย ขอมอบเพลงนี้ให้แม่ครัวทุกคน น้ามาป้าอ่อน น้องอุบลคนสวย ฝีมือแกงป่า ของน้าสำรวย ลูกสาวก็สวย แกงอร่อยถูกใจ จำลาเพราะงานเลิกลาแล้วนั้น จากกันแล้วอย่าลืมคนเครื่องไฟ มีงานแล้วคงได้พบกันใหม่ ฝากใจของคนเครื่องไฟไว้ด้วย